งั้นเดี๋ยวมาจุดไว้ก่อนนะ ตายเราจะได้มาเกิดแก
ไม่ต้อง
เจอ
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
ตัวตัวใหญ่ เฮ้ย
ตายอีกกูกรีดใส่จริงเนี่ย
โอ้ยเจอประตูเหลืองโอ้ยเจอโดนอัดบีบ
โดนอัดบีบ
เออ
มาตามมากูเจอประตูทองแล้วกูจำได้อยู่ เฮ้ย
ทำไมไม่บอกวะ
เดี๋ยวก็อื้อยังไงไม่ฟังเอง เสียเวลาฮะมาเร็ว แหมแหม
โอ้
มุกมุกเด้อโอ้ย อ่ะ ประตูม่วงน่าจะอยู่แถวนี้ จากความทรงจำ ไง เก่งไหม ตามมา ตามมา ตามมา
โอเค
ไวๆเลยห้ามดีดาอือ ไม่มั่นใจว่าจะพาไปตายหรือเปล่า
โอ้
ทางไหนดีวะ
ยพลาดกันอะ
ไม่คาดอ่ะ ไม่ต้องเก็บเก็บทำไม มันใช้ไปแล้ว
เอา
หรือว่ามึงอยากมีอะไรติดนี่นี่ประตูทองประตูทองเก็บเก็บกุญแจเอาอีดอยไปไหนอีกแก
เจอแล้วเจอแล้ว
มึงนี่จริงๆเลย
ช่วยด้วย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 
กูพามาหากุญแจแล้วก็เสือกเดินบิดหายไปอีก อาฆ่ากูดิไอหมาน่าน่ายุ่ย
ไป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 หลบได้แล้ว
ประตูเหลืองเหรอ
เออฉันเก็บแมวได้แล้วแล้วฉันจะไปยังไงอะ
แมวอะไร มาดิ
แมว
ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูรอให้แล้ว
ไปยังไงอะ
กูรอให้แล้วเนี่ย
ไปไงอะ
มึงออกจากกรงไม่ได้ไงไอสัตว์
ไม่ไปด้านหน้าหรือด้านหลัง
เดินออกมาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดินออกมาเดินออกมา
เดี๋ยวดิมันเยอะ
เดินออกมา
อุ้ยอุ้ย ไปเร็วไปเร็ว
มึงจำทางได้ไงโอ้ย ตามมาตามกูมาตามกูมา โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเกินเยอะเกินไปละมันจะอ๋ออ๋อมีอีกวิธีหนึ่ง
ไปนี้เหรอ
แย่
เออ เหนื่อย
คืนแมวไปไปให้แมว
แค่ห้าตัว สองตัว
อีกสองตัวอีกสองตัวประตูเหลืองมีตัวหนึ่ง โอ้ยอีหมาปีอะไรพวกนี้
มาแล้ว
เจอกันประตูน้ำเงิน
โอ้ย
แป๊บนึงแอบในส้วมก่อน
อุ้ยห้องส้วมอุ้ยเข้าไปทำไม
เออว่ะเข้ามาทำไมวะ มันเล่นได้ปะวะ
มันอะไร
ไม่เป็นไรไป
มันมันก็เล่นได้อะเอา save ก่อน save ก่อน
save ทำไม เออถ้ามีจุด
โอ้มันมี
ถ้ามีจุด save แสดงว่ามันต้องมีทางมันต้องมีหมาในนี้
มัน มันมีปลาใช่เราเคยเข้าไปแล้วเคยตกไหม
มันต้องมีมันต้องมีกุญแจเอ้ยมันต้องมีมันต้องมีแมวอยู่ในนี้
มัน มันเป็น หมาที่เป็นปลา
เออกูก็รู้แหละไอสัตว์กูเห็นแล้วหน้าเหมือนปลาบูทองเหี้ย
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไปไงต่อ
น่าจะต้องขึ้นข้างบนอะว่ายมา ถ้ามันมีจุด save แสดงว่าต้องมีแมวใช่ปะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมานี่ไงมีที่ save ละ มึงขึ้นเป็นไหมเนี่ยมึงกดกดลอยตัวขึ้นมา
โอเค อุ้ย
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 อุ้ยปลาพันหายากอะเนี่ย อุ้ยยากขึ้น อ๋อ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 ใจเย็น
ไม่เห็น
ว่ายว่ายว่ายเหนือมาเลยว่ายเหนือบนมา แล้วก็ดำ
จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่น่าจะ
ได้เหรอ
เออว่ายเหนือว่ายขึ้นบนมาแล้วก็ดำลงมาข้างล่าง แต่ว่าตอนที่กูมาไม่มีปลาไง ขึ้นบนมาเลยขึ้นบนมาเลยเดินมาว่ายมาแล้วก็ขึ้นบน อย่าดำอย่าดำเดี๋ยวมันโดนดำ
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะ
อ้าวไม่ตายเหรอ
เอาไงอะ
ไม่ตาย
เออ
เอาว่ายออกมาดิ ออกมาตรง
ว่ายเอายังไง
ส่วนที่เล็กที่สุด
<laughs> ส่วนที่เล็กที่สุดคือส่วนที่จะตาย
เนี่ยเข้าได้ออกได้ มานี่ผิดทางแล้วอีกควายโอ้ยหนักใจจริงๆเลย
อุ้ย
น่าจะ
ขึ้นไม่ได้
มาดิตรงมาเลย ไม่ต้องไม่ต้องก้มต่ำนะ อันนี้มีปลา ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้มีเอ้าไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นั่น
นี่เหรอถ้ามันเหลี่ยมอ่ะ
หลบเถอะอย่าไปโดนเดี๋ยวเพื่อตาย นี่ไงเจอละอื้อหือ ไม่ยากเท่าไหร่นี่มา เฮ้ยขึ้นมายังเนี่ยไอ้สัตว์ กูได้แมวแล้วเนี่ย
มาแล้ว
เออมาเดี๋ยวด้านเฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้ว เราต้องดีใจไหม ตัวท้ายแล้วนะมึงตัวท้ายแล้ว
สุดท้ายตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชม
อะไร
ด่านที่ยาก
เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ย ทำไมไม่รับอ่ะอ๋อ ไม่มันไม่ได้ยากเลยอันสุดท้ายเนี่ย แต่มึงอ่ะเป็นคนที่ไปไม่เคยถึงประตูนั้นสักทีนึง
ตัวสีอะไรไหน
เอา save ไปแล้ว save ไปแล้วแต่ก็น่าจะตายอีกมา
เออ
ตัวสุดท้ายนี่ไม่ได้สักทีไม่ถึงหน้าประตูเนี่ยเหี้ยจะถึงแล้วก็แยกกันตลอดนะ กูจำทางได้ แต่ว่าน่าจะเจออุปสรรคเยอะเลยแหละ นี่เหี้ยมาละข้างหน้าเนี่ย มามามาตามมานี่แม่มึงนี่ขยัน
ไหน
นี่นี่ทางนี้ทางนี้เห็นกูปะ อ๋อไปไหนแล้ว
เจอไหนไหนอะ อยู่ประตูส้ม
ข้างหลังข้างหลังตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยนี่มานี่โอ้โหเหี้ย อ้อมมาอ้อมมาอ้อมทางมามาสองตัวทาง
อุ้ย ไหนวะเจอแล้ว
ประตูเงินน่ะเหรอ
เออตัวทองอ่ะ
เอาอีสัตว์ กูให้หาประตูเงินมึงเสือกไปอยู่ประตูทองอีก เอาไม่เป็นไรเจอแล้วก็ถือว่าเจอแล้วไป กว่าจะเจอไป ด่านที่จำได้ว่ายากอยู่ กระโดดข้ามไปเลย
อ๋อดันนี่เหรอ สรุปไม่ save
กูก็ว่า กูก็ว่างั้นแหละว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นไป เอาไปเอาไปเอาไปอันนี้น่าจะยากสุดแล้วมั้ง
เหรอ
ก็มันเป็นสีทองก็เลยคิดว่ายากสุด
มันจะง่ายสุดก็ได้นะสีทองมัน
ไม่ไม่จริง
สีโชคดีไง
เนี่ย ถึงตรงเนี้ยกูว่ายากเลยไอ้สไลเดอร์ที่มันมองไม่เห็นเนี่ย
เออว่ะ ไปไงอ่ะ
อุ้ยอย่านั่ง ก็สไลเดอร์ไง อุ้ยเนี่ย
โอ้ยโอ้เราต้องกระโดด กระโดดไปนี่ว่ะ
เอ
ลงไป้ใช่ไหมยากจริงยากจริง
ย เอ้ย เหยียบหัวก็ไม่ได้อีก
อุ้ยโอ้โห เย็บหัวเหมือนกัน
เฮ้ยจ้าเฮ้ยถึงแล้ว
อุ้ย อุ้ย ไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มากะจังหวะกดมั่วๆเลยมาแบบใกล้ถึงแล้วกด
อุ้ย
บินมาเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย มีตัว save เหรอโห
โอ้โหตายแล้วหินแม่งหายไหมเนี่ย แม่งถ้าหายกูกรี๊ดจริง Oh my god Oh my god เฮ้ยถึงแล้ว
เย้
เย้ตัวสุดท้าย
โอ้ ในที่สุด
ไป เย
เย้ อุ้ย
้
โอ้ my god
อุ๊ย
เย
จังหวะนี้ต้องเต้นโชว์ละ
้
ไม่ไม่
เอาสิ
ไม่ไม่ถึงตีนจะใหญ่แต่เต้นได้นะจ๊ะอุ้ยอุ้ยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวกดยกเลิกเต้นยังไง stop
Stop
เต้นกับแมวเต้นกับแมว เราคือผู้ชนะมามารับ
เราเป็นแมวเหมือนกัน
มารับของรางวัลเอ้ยมานั่งในบาร์นี่คือของรางวัลของผู้ชนะ นี่กินแอปเปิลได้ด้วยผู้ชนะได้กินแอปเปิล
โอ้ย เอาปลาแอปเปิ้ล อ๋อเป็นค่ะขอแอปเปิ้ลไปแค่ มีน้ำอะไรไหมอยากกินเป๊ปซี่
ไว้ตายแล้วมีแต่น้ำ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 เปล่าขาย
เราชนะเพื่อไม้นี่เหรอเพื่อมานั่ง
เรา เปล่าเราชนะเพื่อมากินแอปเปิลไปบ๊ายบายจบคลิป
กินอยู่ที่บาร์
มึง
เย้บ๊ายบาย
bye bye เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เชื่อเบ่งพลัง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน คลิปหน้าเท่ากับเดือนหน้า